ก็ข้อ 5 กับข้อ 6 นะครับ ตรงนี้เราลองโน้ตไว้ว่านะครับ ข้อ 5 ข้อ 6 มันเป็น two state system นะครับ มันจะง่ายกว่า หมายความว่านะครับไอ ระบบเราเนี่ยนะครับ มันมีแค่ 2 สถานะเท่านั้นเองนะครับ คือตัว ground state ตัว excited state นะครับ ตัวพลังงานสูงกับตัวพลังงานต่ำนะครับ นะครับ โดยที่ข้อนี้นะครับเขาพูดถึง ออกซิเจนนะครับโมเลกุลออกซิเจนนะครับที่ โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ มันสามารถที่จะอยู่ใน 2 สถานะคือ ground state นะครับหรือ triplet state นะครับมีชื่อเรียกเฉพาะนะครับ แล้วก็ excited state นะครับหรือ singlet state นะครับ ตรงนี้เขาพูดถึงอิเล็กตรอนที่อยู่ในโมเลกุลออกซิเจนนะครับ แล้วทีนี้เขาบอกว่านะครับไอ ผลต่างของพลังงานตรงนี้นะครับ มันทำให้ โมเลกุลตัวนี้มันสามารถที่จะคายโฟตอนที่มี ความยาวคลื่นเท่านี้ออกมาได้นะครับ ความยาวคลื่นน่าจะอยู่ในย่านประมาณอินฟราเรดนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับในเมื่อโจทย์ ให้ความยาวคลื่นมานะครับ แล้วโจทย์มีแค่2สถานะใช่ไหมครับ พอมันมีแค่2สถานะนะครับ ไอ้พลังงานตรงนี้เดลต้า E นะครับ มันก็จะมีค่าเท่ากับ hc ส่วน lambda นะครับ ก็ตรงไปตรงมาแบบนี้เลย นะครับ แล้วผมก็สามารถที่จะหา ค่าของผลต่างของระดับพลังงานตรงนี้ออกมาได้นะครับ โดยที่เราก็แทนค่าตัว Planck constant ลงไป คูณด้วยอัตราเร็วแสงนะครับ แล้วก็หารด้วยตัวความยาวคลื่นนะครับ อ่ะตรงนี้ลองไปหากันมาดูนะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับ ครับแต่โดยหลักๆแล้วนะครับ ข้อ A นะครับ เขาบอกว่านะครับให้ลองเขียน partition function ออกมานะครับ แล้วก็ข้อ B นะครับให้หาอุณหภูมิที่ ทำให้ 10% เนี่ยอยู่ใน excited state นะครับอันนี้คือคำถาม 2 ข้อนะครับ ข้อ A นะครับสร้าง partition function นะครับ ตรงนี้ ผมก็จะขอกึ่งโมเมไปเลยว่านะครับเราให้ ground state โทษทีนะครับผมเขียนผิดตรงนี้เป็น ground state นะครับ เราให้ ground state มันมีพลังงานเป็นศูนย์ไปเลยแล้วกันนะครับ เราให้ excited state ตัวนี้นะครับ มันมีพลังงานคือ E เท่ากับ hc ส่วน lambda ไปเลยนะครับ นี้ถ้าระบบมีแค่2 state มันก็จะง่ายนะครับ partition function นะครับ มันก็จะอยู่ในรูปของ ถ้าสมมติผมเขียนนิยามเต็มๆของมันคือ sigma นะครับของ term exponential ของทุก state ที่เป็นไปได้นะครับ ก็ลบ ei ส่วน kt นะครับ พลังงานที่สถานะ i นะครับ ในที่นี้นะครับ มันก็จะกลายเป็นexponential ของลบ0นะครับ อันนี้คือ ground state นะครับ แล้วก็หารด้วย kt ครับ แล้วก็บวกด้วย exponential ของลบ e ส่วน kt นะครับ e ในที่นี้ก็หามาจาก hc ส่วน lambda นะครับ ผลต่างพลังงานคือพลังงานโฟตอนที่เขาวัดได้นะครับ ซึ่งไอ้เทอมด้านหน้าตัวนี้ก็เป็น1ถูกไหมครับ ดังนั้น partition function ของเรามันก็จะอยู่แค่ในรูปของ 1 บวกด้วย exponential ของลบ e ส่วน kt แค่นี้ เอ้ผมว่าผมพอมีไอเดียจะไปจัดการกับ ข้อที่ 2 ด้านบนละข้อที่ยากๆนะครับ แล้วทีนี้นะครับ พอได้ partition function มาแล้วนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถหาความน่าจะเป็นได้นะครับ จริงแล้วน่าจะยกข้อนี้มาสอนก่อนนะ นะครับ ก็จะทำให้เราสามารถหาความน่าจะเป็นที่ ground state ออกมาได้เป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือความน่าจะเป็นที่ e เท่ากับ0นะครับ มันก็จะเป็น exponential ของลบ e 0ก็ e ที่ ground state นะครับ ส่วน kt นะครับ ซึ่งตรงนี้เป็น 1 เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็หารด้วยตัว partition function คือ 1 บวกลบ e ส่วน kt นะครับ นะครับ ความน่าจะเป็นก็จะอยู่ในรูปนี้นะครับ ส่วนความน่าจะเป็นนะครับที่มันจะขึ้นไปอยู่ใน excited state นะครับ หรือความน่าจะเป็นที่ E เท่ากับ hc ส่วน lambda นะครับ มันก็จะกลายเป็น exponential ของลบ e ส่วน kt นะครับ แล้วก็หารด้วย 1 บวกด้วย e กำลังลบ e ส่วน kt ประมาณนี้นะครับ ดังนั้นมันก็จะทำให้เราข้อ A เราจบไปแล้วนะครับ ส่วนข้อ B นะครับ อยากได้ความน่าจะเป็นที่ 10% อยู่ที่ excited state นะครับ ดังนั้นเนี่ยข้อนี้นะครับ เราก็แค่ต้องไปแก้สมการว่านะครับ ถ้าความน่าจะเป็นตรงนี้เท่ากับ 10% หรือเท่ากับ1ใน 10นะครับในข้อ B นะครับ ก็ต้องหาออกมาดูว่าอุณหภูมิที่ว่าเนี่ยจะต้องเป็นเท่าไหร่โอเคนะครับ ดังนั้นอันนี้คือข้อ 5 นะครับ อ๋อใช่ครับฟลูออรีนครับผมฟลูออรีน โทษทีเพิ่งเห็นนะครับ